ตรงต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
หืม
ฝนตกถนนลื่นโปรดขับรถระมัดระวัง
อืมเลื่อนดีๆแหละล้อเริ่มฟรีแล้วล่ะเนี่ย
กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
อีกแล้วกูซักสิบ่มั่นใจแล้วจากสี่เลนเหลือสองจากสองเหลือหนึ่งแล้ว
เฮาต้องมีความเชื่อมั่นในโตเอง
กูน่ะมีความเชื่อมั่นในตัวกูอยู่แต่บ่มีความเชื่อมั่นในตัวมึงนะเมีย
เอาถ้ามึงเชื่อมั่นในโตมึงมึงเปิดการนำทางกูมาเฮ็ดหยัง
เอาก็ย้อนบ่ฮู้ตัวค่อยได้เปิดมาเนาะ
ถ้าบ่ฮู้กะอยู่ซื่อซื่ออย่าปาก
ครับครับ
ว่าแต่ตอนนี้เฮามาฮอดไสแล้วนะ
หือฮอดใส่แล้วบ่ติ
มึงกะชวนกูคุยเนาะกูกะหลงตั่ว กรุณาอัปเดตเส้นทางของคุณใหม่
เอาอีกแล้วกู
ตรงต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
หืม
ฝนตกถนนลื่นโปรดขับรถระมัดระวัง
อืมเลื่อนดีๆแหละล้อเริ่มฟรีแล้วล่ะเนี่ย
กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
อีกแล้วกูซักสิบ่มั่นใจแล้วจากสี่เลนเหลือสองจากสองเหลือหนึ่งแล้ว
เฮาต้องมีความเชื่อมั่นในโตเอง
กูน่ะมีความเชื่อมั่นในตัวกูอยู่แต่บ่มีความเชื่อมั่นในตัวมึงนะเมีย
เอาถ้ามึงเชื่อมั่นในโตมึงมึงเปิดการนำทางกูมาเฮ็ด